นี่ครับบรรยากาศด้านหลังเวทีครับ หลังจากที่ทางด้านสะท้านฟ้าเสริมบริวัตร ชกจบลงมาครับ แล้วเป็นฝ่ายแพ้คะแนนเพชรวันชัยวสังประภัย นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีครับ นักชกวัย 35 ปี นะครับ วันนี้สู้เหลี่ยมเข่าสู้ความสดไม่ได้ก็แพ้คะแนนไป นะครับ นี่ครับ <laughs> ดูสะท้านฟ้าครับ
ซ้อมเยอะไปป่ะ
<laughs> ซ้อมเยอะไปเหรอ
เออ
ไม่เป็นน้อยผมรบกวนเลยสิว่าจะถ่ายรูปเลย
คิดช้าทำช้าคิดอะไรก็ไม่จะทำอะไรไม่
รบกวนฝาก
พอใจผลงานไหมน้องวันนี้พอใจผลงานตัวเองไหม
ไม่พอใจครับ
ตรงไหนที่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ดีอะครับวันนี้
ไปเน้นต่อยมากเกินไปครับ
ทำให้ลืมอาวุธอื่น
ใช่ครับ
ใครลงคนลงดี ใครลงครับ ต่อยเนี่ย
ถือว่าเรี่ยวแรงยังดีนะแต่ต่อยไม่โดนใช่ไหมจ๊ะก็ยังต่อยได้สบายๆแต่คำเป้าไม่เจอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จะทำอะไรก็ไม่ทำเองง่ายอย่างง่ายก็มา
นี่เทรนเนอร์คู่ใจครับคุณตีครับบอกว่าแม่ คิดช้าทำมันช้านะครับ
คิดว่าถ้าน้องวันนี้เขาไม่หนีแบบนี้เขามายืนแลกกับเราจะเป็นไงเกม
ก็น่าจะ มีสิทธิ์มากครับ
น่าจะได้ลุ้นมากกว่านี้เนาะ
ก็น้องต่อยเอาชนะครับไม่ได้ต่อยเอามันครับผม
เขาจุกจิกอะเนาะ
ใช่อาวุธเยอะ
แล้ว เราเป็นตัวไล่ด้วยอะนะ
ใช่ครับ แต่น้องเร็วด้วยครับ
คิดช้าทำช้ายังก็บ่ออกคิดยังไปงานก็มัดอยู่หันหัว
ตอนนี้ในใจนี่มีคิดคู่ชกไว้ให้ตัวเองไหมครับ
นี่ครับ
ตอนนี้ยังไม่มีครับผม
ก็แล้วแต่
แล้วแต่เสียแล้วแต่เสีย
โปรโมเตอร์เลย น้ำหนักพิกัดนี้โอเคไหม
ก็
เอา
123 122นี่ครับประมาณนี้ครับ
เอาลุกขึ้นไหม
สัก122 123นะน้องเนาะ
ครับผม
อ่ะมีอะไรจะพูดกับแฟนมวยให้กำลังใจเราเพียบเร็วนี้
ก็วันนี้ ฝากขอโทษด้วยครับที่ทำให้ผิดหวังครับผม ขอโทษจริงๆครับผม
เป็นกำลังใจให้ครับแจ็คครับ
น้ำใจนักกีฬาครับแพ้ก็ยอมรับว่าสู้ไม่ได้นะครับ
ผมมือดังๆนะครับ